สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนกลางคืนเลยนะคะวันนี้วันนี้เจ๊ออนก็ยุ่งยุ่งกับการทำนานะคะ ก็เลยวุ่นวุ่นนะคะ ช่วงนี้ก็เจ๊ออนก็ไม่ได้ลงคลิปมาสามวันแล้วเจ๊ออนก็ไม่ค่อยสบายด้วย เจ็บคอค่ะนิดๆค่ะ แล้วก็ เจ็บคอแล้วก็เหมือนไม่ค่อยสบายนะคะ เจ็บครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะเป็นไข้ เอฟ ซี ขาวันนี้เจ๊ออนก็จะพาไปสัมภาษณ์พ่ออุดมนะคะงวดที่ท่านงวดที่ผ่านมาพ่ออุดมให้มีให้ให้วิ่งนะคะ มีเก้ามีศูนย์นะคะ แล้วพ่อก็เข้าอยู่ที่ศูนย์ห้าค่ะ นี่คือหลักฐานนะ เอฟ ซี ขา นี่เข้าพ่อกับพ่ออุดมให้เข้า แล้วมันเข้าที่ศูนย์ห้าเห็นไหมคะ เอฟ ซี นี่นะคะหลักฐาน เห็นไหมคะ วันนี้เจ๊ออนก็มีโอกาสนะคะ เอ่อ เอฟ ซี ขาถ้ามันเสียงดังไม่ไม่ไม่เจ๊ออนก็ขอโทษด้วย ช่วงที่เจ๊ออนอัดเสียงเนี่ย อัดคลิปเนี่ย ฝนกำลังตกค่ะ ฝนกำลังตกเจ๊ออนก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ ถ้ามันเสียงมันเบานะคะยังไงเจ๊ออนก็ขอโทษด้วย F เอ่อ เอฟ ซี ขาคนไหนที่เพิ่งเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้เจ๊ออนด้วยนะคะเอ่อเจ๊ออนจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะยังไงเจ๊ออนก็ขอโทษด้วยนะคะ เสียงไม่ค่อยมีนะคะ เดี๋ยวไปรับฟังรับชมพ่ออุดม เอ่อกันเลยนะคะว่าพ่ออุดมวันนี้ท่านมีแนวทางอะไรมาบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ โอ้ยดีใจค่ะ
ครับ
โอ้ยงวดที่ผ่านมาพ่อให้นะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ เอฟ ซี ค่ะ พ่อให้
โอ้ย
มีเก้ากับศูนย์
โค้งสุดท้ายพ่อให้ผมฝันกันยังไง
เออแล้วก็ศูนย์ห้าตรงๆนี่คือหลักฐานนะคะ เอฟ ซี คน
พ่อพ่อบอกเลยว่าศูนย์หาอะไรวงผมแต่ว่าถามไปเนี่ยตัวไอ้หาศูนย์มันไปชื่อหน่อยก็ตัวศูนย์หายังบอกกี่คำ
ถ้า ค่ะ โอ้ยแล้วเป็นไงบ้างคะ
ไปเบิ่งคลิปเขาว่าคลิปเขาที่เขามาท้าทาย
ค่ะ
แกพ่อให้ไปที่แรกกันจับเลขสามตัวให้คันคันจับสองตัวก็ถือ
ค่ะพ่อ
หกสามหนึ่งนั่นน่ะปกติมันจะเป็นหนึ่งหกสามพ่อเลยกลับไปซื้อ
ค่ะพ่อให้หนูมาเก้า เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์มันบ่
ค่ะ
ตอนนี้เก้าศูนย์ห้าโมเมนต์บ่
เก้าห้าศูนย์ครับพ่อ พ่อให้หนูมาเก้าห้าศูนย์แล้วพ่อก็ให้วิ่ง มีเก้ากับมีศูนย์ครับพ่อ
โอ้
แล้วมันก็เข้าศูนย์แล้วมันก็เข้าศูนย์ห้าพอดีเลยครับพ่อขา
เออ
แล้วพ่อได้บ้างไหมคะ
ตอนนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วพ่อแล้วเป็นไงบ้างครับงวดที่ผ่านมาพ่อได้ไหมคะ
พ่อพ่อว่าศูนย์ห้ามาข้างบนพ่อซื้อ ได้สามตัวไอ้ ลอตเตอรี่น่ะหาไม่มีต้องหาเลขหน้ามันไม่มี
โอ้ค่ะพ่อ
พ่อได้ เออเจ็ดศูนย์ห้าหกศูนย์ห้า แล้วก็สี่ศูนย์ห้า
ค่ะ
พ่อไม่ซื้อไอ้ใต้ดินเลยเพราะว่ามันมันได้ครึ่งอะไรไม่ซื้อ
ค่ะ อ๋อครับพ่อ
ก็เลยซื้อเป็นแบบว่าลอตเตอรี่ถ้าถูกก็ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลยเพราะว่า
อ๋อค่ะ พ่อขาแล้วงวดนี้พ่อมีแนวทางอะไรอีกไหมคะหรือเป็นไงบ้างคะ
วัดวันนี้เหรอ
ค่ะ
งวดนี้ ก็ได้ ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าเหมือนเดิมเหรอคะพ่อ
แต่สูตรของพ่อน่ะมันอาจจะเป็นเลขเพิ่นได้ไหม สูตร
ค่ะ
เลขเนี่ย มันมันเลขไอ้ข้างล่างข้างบนมันชนกันมันมีชนกันอยู่ หกหก
เดี๋ยวนะคะ
ก็
พ่อขาพ่อขาเดี๋ยวนะคะอ่าเอาเลขวิ่งมีอะไรบ้างคะพ่อ
เลขวิ่งให้หก
หกนะคะ ตัวเดียวเหรอคะพ่อ
หกกับเก้า
หกกับเก้านะคะโอ้ยค่ะ
แต่ว่ามันจะเป็นหกอยู่ล่างหรือหกใส่จะมาคู่กันไม่รู้
ค่ะพ่อแล้วก็สองตัวก็มีหกหกเหรอครับพ่อ
สองตัวมีถ้าถ้าเลขเบิ้ลนะ
ค่ะ
เลขเบิ้ลจะมีหกหกเจ็ดเจ็ด
หกหก เจ็ดเจ็ดนะคะ เอฟ ซี
แล้วก็แปดแปด
แล้วก็แปดแปดค่ะ
เก้าเก้าถ้ากลัวว่ามันออกไปแล้วสองครั้งก็ไม่เอาก็ได้
ค่ะแต่เอาติดไว้ก็ยังดีแล้วเขาเนาะ
แต่ว่ามันเป็นมันเป็นตัวเด่นไหมล่ะเก้าเก้านะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าถ้าจะเป็นถ้ามีศูนย์นะมันจะเป็นเก้าศูนย์
เก้าศูนย์นะคะเข้า
ครับ
ค่ะ
แล้วกับเก้าห้า
แล้วเก้าห้าค่ะ
ทีนี้เลข ตัวหนึ่งอ่ะพ่อ ไอ้ดูดูไว้อ่ะ
ค่ะ
ถ้า ถ้ามันจะมานะสี่น่ะมันต้องสี่เจ็ด
ค่ะ สี่เจ็ดค่ะพ่อ
ครับ สี่เจ็ดแล้วก็เก้าห้าที่เด่นน่ะ
เก้าห้าจด
แล้วก็แปดแปด
เก้าห้าเก้าห้าพ่อจดไปแล้ว
ครับตัวตัวตัวเด่นนะ
ค่ะอ๋อตัวเด่นนะคะ
ตัวตัวที่มันเด่น
ตัวเด่นก็มีเจ็ด
เก้าห้า
มีเจ็ดมีแปดแปดมีมีเจ็ดเจ็ดเหรอพ่อ
ครับ ไอ
เจ็ดเจ็ด
ไอมีมีเด่นจริงๆนะ สี่เจ็ดแล้วก็เก้าห้า
ค่ะ
แล้วก็ไอ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมันจะเป็นห้าหกพ่อพ่อให้เขาไป
อะไรนะคะพ่อ
เพราะว่าพ่อพ่อก็ยังไม่จับได้ ตรงนี้เพราะว่าไอ้ไอ้เข้าไปมันห้าห้าห้าหกนี่ถ้ามามันเป็นล่างเลย
ค่ะ
เพราะว่าพ่อจับเอาเลขไอ้ หลักหน่วยบนเป็นหลักสิบล่าง
ค่ะ
หน่วยบนที่ออกไปแล้วเป็นหลักสิบล่าง ทีนี้หลักหน่วย
อืมค่ะ
ล่างก็เป็น หน่วยล่างอยู่เหรอ
ค่ะ
แล้วให้ไปก่อนเพื่อเพื่อ มีความฝันอยู่ก็ จะให้ สองตัวหรือสามตัวอยู่
ค่ะพ่อเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวหนูจะโทรหาพ่อใหม่เนาะพ่อก็ที่เน้นๆก็มีนะคะเจ็ดเจ็ดเก้าห้านะคะแล้วก็สี่เจ็ด
ครับ เจ้ ไม่ไม่พ่อพอดีพ่อให้ไป ตอนตอนที่พ่อฝันแล้วให้ไปเก้าห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้า
ค่ะค่ะพ่อพ่อให้ไปตอน
อ่าตอนพ่อฝันแล้วที่นี่เขามาออกคลิปอ่ะ พ่อพ่อคิดไปนะ คิดไป มันต้องเป็นศูนย์ห้า พ่อถึงเน้นๆให้เขาวงกลมไว้หน่อยศูนย์ห้าห้าศูนย์น่ะ
ค่ะ
แต่ว่าให้ซื้อศูนย์ห้า เยอะกว่าห้าศูนย์ก็บอกนี่ดูในคลิปก็
ค่ะ โอ้ค่ะ โอ้ดีใจมากค่ะพ่อที่พ่ออื้อหือเข้าหนูเห็นแล้วค่ะวัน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 ที่หวยออกมีศูนย์แล้วก็พ่อก็ให้ศูนย์ห้าตรงๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่
เลขครับ
หลักฐานค่ะนี่คือหลักฐานของพ่อเลยนะคะเห็นไหมคะ เอฟ ซี ขาศูนย์ห้าค่ะ
เจ เจนุกเจนุชก็
เจ๊ออนค่ะพ่อ
พอเจออน
ค่ะ
เจออน
ค่ะ
อ๋อ ได้ได้ดูคลิปเขาอยู่
โอ้ ค่ะโอ้ยพ่อหนูต้องก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่สละเวลามาให้นะคะเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวหนูโทรไปหาพ่อใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะโอ้ยพ่อขอบคุณมากนะคะพ่อขอบคุณมากค่ะ
เขาซื้อไปอย่างนี้
พ่อขา
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ก็ได้ยินพร้อมๆกับเจ๊ออนนะคะงวดที่ผ่านมาพ่อก็ให้เก้ากับศูนย์เห็นไหมคะ เอฟ ซี แล้วก็เก้าสี่ศูนย์ เก้าห้าศูนย์ สองแปด เก้าสอง สองสี่ ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์ แล้วพ่อก็เข้าศูนย์ห้าตรงๆค่ะแล้วพ่อก็ให้วิ่งเห็นไหมคะ ศูนย์ค่ะเข้าเลยเห็นไหมคะนี่คือหลักฐานนะคะเจ๊ออนไม่ได้มา อย่างงู้นอย่างนี้นะคะ เอฟ ซี ลองไปดูหลักฐานได้ในคลิปเก่านะคะ เอฟ ซี นี่คือวันนี้ค่ะพ่อก็เน้นมานะคะให้วิ่งนะคะหกกับเก้านะคะแล้วก็พ่อก็ว่าหวยว่าหวยงวดนี้มันจะออกวันวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์พ่อก็ว่าอาจจะเป็นเบิ้ลพ่อก็ให้มาหก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้านะคะเก้าศูนย์ เก้าห้าแล้วก็สี่เจ็ดแต่เก้าห้าเจ๊ออนขอโทษเจ๊ออนกดจดไปสองรอบนะคะ ตัวเด่นพ่อก็มีเจ็ด เจ็ด เก้า ห้าแล้วก็สี่เจ็ดค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ขาทันไหมคะถ้า เอฟ ซี ไม่ทัน เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ เอฟ ซี ขายังไง เอ่อถ้าเสียงมันเบายังไงเจ๊ออนก็ต้องขอโทษนะคะช่วงที่เจ๊ออนอัดอยู่เนี่ยฝนมันตกค่ะอ่ามันอาจจะเบานิดนึงนะคะ เอฟ ซี ขาสุดท้ายนี้เจ๊ออนก็ฝากด้วยนะคะธูปวัดไอ้ไข่ค่ะธูปวัดไอ้ไข่บารมีไอ้ไข่บรรดาทรัพย์บรรดาโชคบรรดาลาภค่ะคนไหนสนใจก็ติดต่อเจ๊ออนมาได้เลยหนึ่งชุดร้อยเก้าเก้าค่ะมีสามสิบแท่งนะคะสั่งตรงมาจาก วัดแม่ค่ะ นครศรีธรรมราชนะคะ ผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยของแท้ค่ะ ตัวเลขชัดทุกแท่งค่ะ สุดท้ายนี้เจออนก็หวังว่า เอฟ ซี ของเจออนจะปังๆทุกคนแล้วก็โชคดีไปกับพ่ออุดมอีกงวดนะคะ อ่า สุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ของเจออนปังๆทุกคนโชคดีค่ะ